สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อ soft power นะครับ หรืออิทธิพลทางวัฒนธรรม ที่มันไม่ใช่เรื่องการใช้กำลัง แต่เป็นการสร้างเสน่ห์ดึงดูดใจ เรามีข้อมูลน่าสนใจจากบทบรรยายของคุณรัฐเปลี่ยนสุข ที่พูดถึงอัตลักษณ์ไทย กับการสร้างแบรนด์เอ่อเพื่อสร้างอิทธิพลระดับชาติ ซึ่งอืมเป็นโจทย์ที่น่าคิดมากครับ ก่อนอื่นเลยครับคำว่า soft power เนี่ยจริง ๆ แล้วมันครอบคลุมเรื่องอะไรบ้าง แล้วถ้ามองในมุมประเทศไทย ศักยภาพเราอยู่ตรงไหนครับ จากข้อมูลที่คุณรัฐนำเสนอ
ค่ะ คือ soft power จริงๆ มันกว้างมากนะคะ มีคนพยายามจะวัดผลในหลายๆ มิติเลยค่ะ อาจจะลองใช้ตัวย่อเอ่อ M B I P E C C ช่วยจำได้ง่าย ๆ นะคะ M ก็คือ media สื่อต่างๆ B ก็ business ธุรกิจแบรนด์ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเน้นตรงนี้กัน I คือ international relations เอ่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ G คือ government ภาครัฐ P คือ people ผู้คน การเปิดรับ E คือ education การศึกษานวัตกรรม แล้วก็ C คือ culture วัฒนธรรม ทั้งหมดนี้ก็ส่งผลต่อภาพลักษณ์ความน่าดึงดูดของประเทศหมดเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะเน้นที่เอ่อส่วนของธุรกิจ B วัฒนธรรม C แล้วก็การออกแบบผลิตภัณฑ์ ที่เป็นแกนหลักในบทบรรยายที่คุณรัฐพูดถึงอะค่ะ
อ๋อครับ น่าสนใจมากโดยเฉพาะตรงที่คุณรัฐเขาเอ่อเหมือนตั้งคำถามกับหลักการออกแบบที่ว่า form follows function รูปแบบตามประโยชน์ใช้สอย เขามองว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วเนี่ย มันอาจจะเป็น soft power ของฝั่งตะวันตกที่ส่งผลต่อวิธีคิดเรามาโดยไม่รู้ตัว
ใช่เลยค่ะ คุณรัฐเสนอว่าจริง ๆ แล้ว form follows culture รูปแบบตามวัฒนธรรมเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกว่านะคะ เพราะว่าฟังก์ชันหรือประโยชน์ใช้สอยเองเนี่ยมันก็ถูกกำหนดโดยเอ่อวัฒนธรรมการใช้งานของคนในแต่ละพื้นที่ อย่างเช่น ภาชนะใส่อาหารนะคะ ไม่จำเป็นต้องกลมเสมอไป
ครับ
ญี่ปุ่นก็อาจจะมีถาดสี่เหลี่ยมที่สัมพันธ์กับการจัดวางอาหารของเขา อินโดนีเซียก็ใช้ใบตองที่เป็นวัสดุธรรมชาติ
อ่า
หรืออย่างอีสานบ้านเราก็มีเอ่อกระติบข้าวเหนียว ที่เป็นทรงกระบอกเหมาะกับการกินด้วยมืออะไรแบบนี้ค่ะ มันสะท้อนวัฒนธรรมหมดเลย
เข้าใจครับ ถ้าอย่างนั้นวัฒนธรรมไทย หรือความเป็นไทยที่เราจะดึงมาใช้สร้างแบรนด์หรือทำผลิตภัณฑ์เนี่ยเออมันคืออะไรครับ เห็นว่ามีการลองไปคุยกับคนนอกอย่างนักศึกษาต่างชาติด้วย
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นการสำรวจกลุ่มเล็กๆนะคะ เพื่อหาแนวคิดตั้งต้นเฉยๆ แต่ก็ได้มุมมองที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับเอกลักษณ์ไทยผ่านสิ่งที่เขาสัมผัสกัน อย่างเช่นถ้าเป็นอาหารข้าวเหนียวมะม่วง หรือจิ้มจุ่มที่กินด้วยกัน เขาจะเห็นภาพของการผสมผสานหรือ blend อะค่ะ
Blend
การผสมผสาน
ค่ะ
คือรสชาติวัตถุดิบที่มันต่างกัน แต่เออมันอยู่ด้วยกันได้ดี
ครับครับ
หรือถ้าเป็นแฟชั่นอย่างกางเกงช้าง เสื้อหมอห่อม ที่มันใส่สบายๆเขาเห็นความเป็นอิสระ freedom
อ่า ความ freedom
ค่ะในการใช้ชีวิตการแสดงออก หรือถ้าเป็นสถาปัตยกรรมอย่างวัดอรุณ บ้านจิมทอมสัน เขาเห็นความอุดมสมบูรณ์ ความน่าตื่นตาตื่นใจแบบ wondering หรือ abundance ที่ชวนให้ค้นหา
อืม อืมอืม
ส่วนวรรณกรรมไม่ว่าจะรามเกียรติ์หรือซีรีส์วายเขาก็มองเห็นความลื่นไหลของบรรทัดฐานทางสังคม หรือ social dynamic
อันนี้น่าสนใจนะครับ
ค่ะ แล้วก็การแสดงต่างๆ เขาเห็นการมีส่วนร่วม ความมุ่งมานะของชุมชน คือ engagement หรือ community ถึงจะเป็นกลุ่มตัวอย่างเล็กๆนะคะ แต่มันก็ทำให้เห็นว่า เออ คนนอกเขามองเห็นความเป็นไทยในมุมที่หลากหลายเหมือนกัน
การถอดรหัสออกมาเป็น keyword แบบนี้ อืม น่าจะเอาไปต่อยอดในการออกแบบได้ชัดเจนขึ้นนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คุณรัฐเขาก็ยกตัวอย่างงานออกแบบที่นำแนวคิดพวกนี้ไปใช้นะคะ เช่น เอาลักษณะ engagement การมีส่วนร่วมที่เห็นจากการสานลายเสื่อเกิกอีสานนะคะ มาประยุกต์ในเฟอร์นิเจอร์สมัยใหม่
อ๋อ ครับ
หรือเอา wandering จากเขามอภูเขาจำนองในวัดวัง มาสร้างเป็นรูปทรงแจกันกระถางต้นไม้ หรือแม้แต่เอา blend จากวัฒนธรรมสามชนเผ่าในอุบล มาทำเป็นเครื่องประดับที่มีเรื่องราวเฉพาะตัวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ฟังดูแล้วผลิตภัณฑ์ที่มีเรื่องราวจากวัฒนธรรมนี่สำคัญมาก แต่เออการสร้างแบรนด์ที่มันสื่อสารภาพรวมของประเทศ อันนี้ก็คงสำคัญไม่แพ้กัน เหมือนอย่าง Apple ก็สื่อถึงนวัตกรรมอเมริกา หรือ Louis Vuitton ก็เป็นภาพของความหรูหราแบบฝรั่งเศสไปเลย
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะ คำถามก็คือ แล้วแบรนด์ไทยล่ะ ที่จะสื่อสารปรัชญาหรือวิถีชีวิตแบบไทย ๆ ในระดับโลกมันคืออะไร คุณรัฐเขาก็เลยเสนอแนวคิดเรื่องการสร้าง branding ที่เรียกว่าไทยละมุนหรือไทยละมุนขึ้นมาค่ะ
ไทยละมุน ชื่อน่าสนใจนะครับ ฟังแล้วรู้สึกถึงความเอ่อนุ่มๆ สบายๆ มันคืออะไรครับในเชิงคอนเซปต์
ค่ะ แก่นของไทยละมุนก็คือการนำเสนอวิถีชีวิตแบบไทยที่เน้นความอิสระ ความสุขง่าย ๆ ความจริงใจ การแบ่งปัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว และชาวต่างชาติก็มักจะประทับใจนะคะ แต่ต้องนำเสนอในมุมที่มันร่วมสมัย สร้างสรรค์ ไม่ใช่แค่ภาพจำเดิมๆ คุณรัฐเปรียบเทียบโมเดลนี้เหมือนเอ่อพวงมาลัยค่ะ ที่ต้องร้อยเรียงทั้ง culture วัฒนธรรมที่เป็นราก ฟังก์ชัน ประโยชน์ใช้สอย customer understanding ความเข้าใจลูกค้า แล้วก็ creative innovation นวัตกรรมสร้างสรรค์ เข้าด้วยกันให้กลมกลืน
เหมือนร้อนมาลัยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่แน่นอนว่ามันก็มีความท้าทายรออยู่ โดยเฉพาะในยุคที่แบบว่าสื่อมันแข่งขันกันดุเดือดมาก media war แล้วงบประมาณเราอาจจะไม่ได้เยอะเท่าประเทศอื่น
จริงครับ
เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ต้องชัดเจนมาก ๆ ค่ะ รวมถึงการสร้างเอ่อแพลตฟอร์ม หรือ Marketplace ที่มันมีคุณภาพจริง ๆ ไม่ใช่แค่พื้นที่ขายของนะคะ แต่ต้องเป็นพื้นที่ที่นำเสนอคุณค่าประสบการณ์แบบไทยละมุนได้อย่างถูกต้อง น่าเชื่อถือ แล้วก็ช่วยรักษาแก่นแท้ของเราไว้ด้วย
การสร้างแบรนด์ชาติด้วยแนวคิดไทยละมุน เพื่อสื่อสารคุณค่าความเป็นไทยในมุมมองใหม่ๆ สู่สายตาชาวโลก อืม เป็นโจทย์ที่ทางน่าสนใจ และก็ต้องอาศัยความเข้าใจที่ลึกซึ้งจริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ มันคือการมองลึกลงไปในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็หยิบมันมาขัดเกลา สร้างสรรค์ให้เกิดเป็นประสบการณ์ที่จับต้องได้ มีความหมาย แล้วก็เอ่อแตกต่างอย่างน่าจดจำค่ะ
ครับ ก็น่าคิดต่อยอดไปอีกนะครับว่านอกเหนือจากเรื่องผลิตภัณฑ์ หรือการสร้างแบรนด์แล้วเนี่ย เราจะสามารถสื่อสารความละมุนในแบบไทยๆ ผ่านมิติอื่นๆ ให้โลกเขาได้สัมผัส ได้เข้าใจได้อย่างไรอีกบ้างนะครับ